สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีนะครับ พอดีผมมีปัญหา เดี๋ยวนี้ Facebook เวลาที่เข้าพอดีเราใช้มือถือเครื่องใหม่ ๆ เข้ามานะครับ เพื่อจะหรือเราไปลบแอปอาจจะเราอาจจะไปลบแอปล้าง cache อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเรากดเข้ามา login เข้ามาใหม่ปุ๊บ password เราอาจจะจำได้จริง แต่กลายเป็นว่าปัญหาว่ามันจะให้ยืนยันตัวตน 2 ชั้น มันจะมีวิธียืนยันด้วยแอป กับยืนยันด้วย SMS นะครับ แต่กลายเป็นว่า SMS กดยืนยันด้วย SMS แล้ว SMS ไม่เข้านะครับปัญหาที่เจอนะครับ ไม่เข้าวิธีการแก้นะครับ ก็ให้พิมพ์นะครับ 42665 นะครับ แล้วก็ตามส่งนะครับ ส่งถึงเบอร์เนี่ย 42665 แล้วก็ตามด้วยการพิมพ์ F นะครับ ข้อความเราส่งก็คือ F นะครับ อันนี้ผมใช้กับ AIS นะ แต่ True เหมือน พอดีผมลองล็อกไป 2 เบอร์เบอร์ True อ่ะ SMS เข้าเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปิด แต่AIS เนี่ยมันอยู่ดีมันไม่เข้าเฉยเลยนะผมก็เลยต้องมาเปิดนะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่ามีข้อความตอบกลับมาจาก 4266500 ระบบกำลังสมัครบริการให้คุณกรุณารอยืนยันนะครับ รอพักหนึ่งก็จะมีตรงนี้มานะครับ ยืนยันการสมัครเปิดรับข้อความจาก Facebook SMS แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ข้อความก็จะเข้ามาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มันค่อนข้างหน่วงนะ คือผมกดเข้าไปแล้วเนี่ย ผมต้องรอพักใหญ่เลย ถึงจะมีข้อความตัวนี้เข้ามานะครับแล้วเอาไปใส่ในการยืนยันแต่ถ้าเทียบผมลองกับไอตัวที่เป็นเบอร์ True เนี่ยผมลองใช้สองเบอร์เบอร์ True แป๊บเดียวผมเข้าแล้ว แต่เบอร์ AIS เป็นอะไรไม่รู้นะครับ รอพักใหญ่เลยตอนแรกนึกว่ามันไม่เข้าตอนแรกนึกว่ามันโดนบล็อกนะผมก็เลยมาเปิดวิธีนี้ครับเขาก็สอนให้เปิดวิธีนี้กันก็ลองใช้ได้นะครับ มันมาจริงแต่ต้องรออึดใจนึงอะหลายนาทีเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันนานเกินไปเนี่ยไม่รู้มันจะตัดหรือเปล่าหาว่าเรานานนะสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาก็ลองทำกันดูได้นะครับผม สวัสดีครับ